เฮ้ย ท้องวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ทำไมก้อนใหญ่ขนาดนี้ โอ้ โอ้ย รวยแล้วเว้ย
นี่เอเซว่า วันนี้แกร่อนทองได้เท่าไหร่ ส่งมาให้หมดเลยนะ ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัวเมื่อวานแล้วก็แล้ว
เฮ้ย ไม่ได้ยินที่พูดหรือไง
ครับครับครับ
เดี๋ยวก็ฟาด รีบส่งมาดิ
ครับ โอ้ เจ๊ครับ วันนี้หาทองได้แค่นี้เองครับ เออ ว่าแต่เจ๊ครับ นี่เจ๊ไม่จ่ายเงินเดือนผมมาหกเดือนแล้วเนี่ย แล้วแม่ผมก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกด้วยอ่ะถ้าเจ๊ไม่จ่ายเงินให้ผมอ่ะ ผมจะเอาเงินไหนส่งแม่ครับ
เด็ก ที่ฉันพูดไม่ได้ยินหรือไง บอกว่าวันนี้แกล่อนทองได้เท่าไหร่ส่งมาให้หมด ส่วนเงินเดือนของแกฉันก็จ่ายให้แกแล้วนี่ไหนจะค่ากินค่าน้ำมันค่าที่พักแกอีก ฉันก็จ่ายให้หมดแล้วนะแกต้องการอะไรอีกฮะ
โอ้คือเจ๊ครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือตอนแรกอ่ะเจ๊บอกผมว่าเจ๊ให้เงินเดือนผมเก้าพันอ่ะ แล้วก็ให้อาหารฟรีที่อยู่ฟรีพักฟรีอะครับ แต่ว่าเนี่ยเรื่องอาหารเจ๊ก็ให้ผมแค่ไข่วันละฟองอะครับแล้วผมก็ต้องแบ่งกินสามมื้อเช้ากลางวันเย็น แล้วไหนจะที่นอนเนี่ยครับเป็นแค่กระดาษลังอะแล้วงี้เจ๊จะเหมารวมยังไงอะครับ
นี่แกเถียงฉันเหรอ ไอ้ลูกกระจอกค้นตัวมันดิ
นะครับ อืม
โอ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ คือ มีแค่นี้จริงๆครับ
บอกให้อยู่นิ่งๆ เออลูกพี่เจอของในหมอกมันครับ
ของอะไร
ของไงครับพี่
ของอะไรล่ะ
ก็ของไงครับลูกพี่
ของอะเหรอ มานี่ อีไอ้ควาย ถามว่าของอะไร เป็นเงินทองหรือหมูปิ้ง ฮะ
เออเจอทองในหมอกมันครับ ให้ผมเล่นมาเลยไหมลูกพี่
ทำอย่างไรดี
เฮ้ย เอาทองมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยเดี๋ยวครับคือในนี้ไม่ใช่ท้องนะครับ
เฮ้ยจะเอาให้ดีๆหรือไม่เดี๋ยวฟาดเลย
ครับครับยอมมันก็ได้ครับ
นี่ครับลูกพี่ทอง
นี่มันอะไรกัน
ฮะ ทำได้ไง เห็นเลยวะเนี่ย
มันจะเป็นไปได้ยังไง ฮะ แกไปค้นตัวมันอีกรอบดิ
นะครับ เฮ้ย หายไปไหนวะ
อืม
เฮ้ยลูกพี่มันหนีไปนู่นแล้ว เอาไงดีครับลูกพี่
โอ้ยควายก็รีบตามมันไปดิ
นะครับลูกพี่ อืม
นี่ เอ้าเฮ้ย เฮ้ย หยุดหยุดนะเว้ย
อยู่นะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันหนีไปแล้วลูกพี่ทำไงดี
โอ้ยไอ้ควายก็รีบตามไปดิ ไป ไปไป
เฮ้ยอยู่ด้วย
หยุดหยุดนะ เฮ้ย เฮ้ยหยุดดีๆนะเฮ้ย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 นี่แกหยุดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหยุดก่อนดิ โอ้ย มันหายไปไหนของมันวะเหนื่อยชิบหาย
นั่นสิลูกพี่ หรือว่า มันจะเป็นผีวะลูกพี่
นี่ถามเร็วโง่วะ รีบไปตามหามันดิ
ได้ครับลูกพี่อ่า
โอ้ย อุ้ย เจ้าแม่จะออกมามันไม่สู้ไม่เสียงหน่อยครับตกใจหมดเลย แต่เรื่องเมื่อกี้ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผมไว้อะทำไมเจ้าแม่เนี่ยผมต้องแย่แน่เลยอะ โอ้ย เอาไงต่อดีวะเนี่ย ผี
โอ้ยข้าไม่ใช่ผี ข้าเป็นเจ้าแม่แสงศิริ อ่ะไม่เชื่อใช่ไหมข้าเนี่ยช่วยมานับล้านคนละ เชื่อเถอะนะ
ช่วย ช่วย เฮ้ย ใช่เจ้าแม่ครับเจ้าแม่ช่วยผมด้วยนะครับ คือผมโดนเจ้านายผมตามล่าอยู่อะครับแล้วถ้าเจ้านายเจอตัวผมมาผมต้องแย่แน่เลยครับเจ้าแม่ช่วยผมด้วยนะครับ
ข้าช่วยเจ้าแน่ จะลองแบมือมาสิ ใบนี่เป็นใบวิเศษ ถ้าเจ้าเอาไปเหน็บไว้ที่หูก็จะไม่มีใครเห็นเจ้า
จริงเหรอครับเจ้าแม่ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหยุดก่อนดิ โอ๊ย
ไม่เป็นไรดอก เจ้ารีบเอาทองนี้ไปขายซะแล้วรีบไปรักษาแม่เจ้า ตอนนี้แม่เจ้ากำลังรออยู่นะ
เจ้าแม่ คือขอบคุณมากครับเจ้าแม่ที่ช่วยแม่กับผมไว้อะ ขอบคุณมากครับเจ้าแม่แสงศิริขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรหรอก เจ้ารีบกลับไปเถอะส่วนในสองคนนั่นเดี๋ยวข้าสั่งสอนมาเอง
ได้เลยครับเจ้าแม่ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ
โอ้ย โอ้ยอย่าให้กูหาเจอนะ อะไรงานต่างด้าว
ไปทางไหนของมันวะ วิ่งไวจริงๆ
อย่าให้กูหาเจอนะ
เฮ้ย รังมดแดง
โอ้
โอ๊ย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 
ย อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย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 
โอ้ยกูไปอยู่แล้ว
โอ๊ยเดี๋ยวรอรอด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย